วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ พอได้คลิปแล้วเพื่อนๆเลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกำลังจะเปลี่ยนหน้านะ นี่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ตรงนี้กำลังจะเปลี่ยนหน้า จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จากนั้นเลื่อน cursor ไปยังเอฟเฟกต์ค่ะ เอฟเฟกต์ร่างกาย จากนั้นเพื่อนๆเลื่อนหาหน้าตลกๆค่ะ อยากได้หน้าแบบไหน เลือกเลยค่ะ อ่ะ อันนี้อันแรก เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก จะออกมาประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนหน้าครั้งต่อไป เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนหน้าครั้งที่สอง อ่ะ ประมาณนี้ อืม ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จากนั้นกดเอฟเฟกต์อีกรอบนึงค่ะ เอฟเฟกต์ร่างกาย อยากให้ได้แบบไหนเลือกเลยค่ะ อันนี้ กดเครื่องหมายถูก อ่ะ เราได้สองหน้าละ test test ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ มา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะ อันนี้เราอยากเปลี่ยนหน้า ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก เลือกเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ร่างกาย เอาหน้าแบบไหนดี เอาหน้าแบบนี้ นี่ กดเครื่องหมายถูก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ